ราศีพฤษภครับเป็น1ใน4ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ดาวการเจรจาอยู่ในมุมติดขัด ดาวเรื่องของเงินนะครับบางทีมันมี ดวงสะดุดนะครับหรือบางทีมันมีเหตุให้แบบใช้ได้ไม่เต็มที่นะฮะบางคนอาจจะต้องชะลอเรื่องของการชำระเรื่องเงิน หรือต้องใช้เงินในส่วนอื่นแทนนะครับแต่สัปดาห์นี้นะครับดาวการเงินของเราคือดาวพุธ โคจรสวยงามขึ้นนะครับโคจรเล็งแล้วนะครับมันก็ดีตรงที่ มีโอกาสได้ช็อปได้ใช้ได้ซื้อ หรือมีเกณฑ์ได้ของพิเศษนะฮะเป็นสัปดาห์ ที่วันที่8นะครับต้องบอก8ถึง14นะครับเป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสใหม่ๆมานะครับบางครั้งอาจจะ มีเรื่องคนช่วยเหลือหรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของงานพิเศษงานด่วนแล้วก็มีข่าวดีอาจจะเป็นงานพิเศษแล้วเราก็ได้เงินพิเศษขึ้นมานะครับผมก็เลย ตีกรอบเรื่องของการเงินได้ว่า สัปดาห์นี้ดีกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา ในเรื่องเงินทองในเรื่องการหมุน ในการช็อปในการใช้นะครับเผื่อจะเป็นต้องช็อปใช้หมุนในเรื่องใดก็ตาม จะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีครับมุมดาวการเจรจาเด่นอันนี้เพื่อนๆครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ มันทำให้เรื่องของการพูดคุย การติดต่อ การเดินทางหรือแม้แต่การไหว้วานให้ใครช่วยเหลือนะฮะจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับ ดาวในเรื่องของการ ทำเอกสารต่างๆเรื่องสำคัญนะครับเผื่อใครจะต้องยื่นเอกสารสำคัญ ต้องเซ็นสัญญาต้องเจรจาต้องเดินทางต้องแข่งขัน หรือบางทีจะต้อง present งานคุยงานนะครับติดต่องานการแก้ต่างแก้ตัวอะไรก็ตามนะฮะ นี่คือมุมดาวที่เด่นนะครับฉะนั้นการพูดคุยความสำเร็จก็จะมา มีดวงการเดินทางนะครับ จะใกล้ไกล ก็ถือว่าผลลัพธ์ต่างๆในเรื่องการเดินทางก็ถือว่าน่าพอใจ เพื่อนครับการโฟกัสอย่างหนึ่งคือเรื่องของการงานนะ ว่าไปสัปดาห์นี้ ภารกิจเริ่มตึงเครียดนิดหนึ่งนะฮะมันมีงานด่วนเข้ามา มันเป็นงานที่ต้องแข่งกับเวลา อะไรที่แข่งกับเวลามันจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่า เวลามันไหลไปเรื่อยนะฮะมันก็บีบให้เรา มีเวลาสั้นลงนะฮะฉะนั้นเพื่อนครับพยายาม ที่จะรีบเคลียร์ปัญหาสำคัญให้จบ ใครที่มีเรื่อง จำเป็นต้องคิดต้องทำต้องคุยต้องลุยต้องแก้ ต้องเน้นๆเลยนะช่วงนี้นะครับ พยายามจบให้ไวพยายามรักษาเวลาดีๆแล้วก็เรียงลำดับดีๆ อะไรควรทำก่อนหลัง มันจะช่วยได้เยอะนะครับ มุมดาวต่อมาครับในช่วงนี้ นึกถึงอย่างนะฮะ สมมติว่าเพื่อนๆมีไอเดียอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ ว่าไปมันสามารถทำได้นะครับ เผื่อมี เรื่องส่วนตัวภารกิจส่วนตัว ความคิดอะไรที่อยากทำกระจุกกระจิกนะฮะ สามารถลงมือในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับ ดาวประจำตัวของเราคือดาวพระศุกร์นะฮะโคจร อยู่คู่กับทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับเรียกโคจรเป็นประนะ มันอาจจะต้องเป็นช่วงที่ คนเดือดร้อนมาขอให้ช่วย เป็นช่วงที่ใครมีปัญหาก็นึกถึงเรา เป็นช่วงที่ มีเรื่องต้องคิดต้องทำไม่ใช่แค่ งานเดินหน้านะครับเป็นช่วงที่ใครที่มีปัญหา หรือต้องไปเคลียร์เรื่องต่างๆที่เป็นปัญหาคาราคาซังอยู่ให้จบด้วยไวด้วย หรือให้คืบหน้าด้วยนะฮะ แสดงว่าเพื่อนๆจะต้องทำงาน แบบ2แบบนะฮะมิติแรกก็คือต้องทำงานที่ทำอยู่ปัจจุบันแล้วก็งานต้องเดินหน้านะฮะกับอีกอย่างนึงคือ งานข้างหลังคืองานค้างคา งานคาราคาซังงานที่มีปัญหางานที่ต้องเคลียร์ให้จบแล้วก็ ครอบครัวนะครับ แต่ข้อดีของเรื่องครอบครัวนะฮะ มันมีดวงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาได้ หรือมีปัญหาเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวจะเคลียร์แล้วก็จัดการได้ด้วยดีนะครับ ระยะนี้เริ่มอะไรใหม่ๆดีครับเผื่อจะเริ่มต้นบางสิ่งใหม่ๆนะฮะ ก็สามารถจะต่อยอดได้นะครับแต่ต้องระวังนะครับอย่างหนึ่งคือ ค่าใช้จ่ายด่วนฉับพลันมานะครับ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง ค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ก็โผล่เข้ามาตัวนี้ที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะแต่ดูแล้วก็สามารถจะ หมุนชอบใช้ได้นะฮะจะหมุนจะชอบจะใช้อะไรก็ได้ตามที่ เราต้องการนะครับ ข้อสำคัญข้อหนึ่งในระยะนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายนะ ช่วงนี้ถ้าเรารู้ตัวโรคหน้า ก็สามารถจะแก้ปัญหาได้ครับเช่น เรื่องของร่างกายภายนอกภายในนะฮะภายนอกก็จะมีดวงจุดไม่เจอตัวเลือดตกยางออกช่วงนี้ได้ ภายในช่วงนี้อารมณ์เบื่อๆเซ็งๆนะฮะหรือว่าอารมณ์แบบหงอยๆเหงาๆซึมๆเศร้าๆนะช่วงนี้มันจะเกิดขึ้นนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็ เรื่องของ ความดันนะครับผมนึกถึงระบบเลือดเป็นอะไรได้บ้าง1ความดันนะครับเบาหวานไมเกรนนะครับ ใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้ประทุขึ้นได้ต้องระมัดระวังนะครับ แต่บอกกันนะฮะดาวอังคารช่วงนี้โคจรได้ตำแหน่ง มรณะนะครับ อย่างนึงคือมันจะเบื่อๆเซ็งๆบ่อยขึ้น อารมณ์มันจะแบบโอ้ทำอะไรที่เราไม่ชอบก็จะแบบทิ้งเลยนะฮะหรือว่าไม่อยากอยู่ใกล้เลยนะครับ บางทีมันเป็นหน้าที่แต่ เราก็อาจจะเลี่ยงๆอะไรเงี้ยคือบางช่วงนี้เบื่อๆเซ็งๆกับงานหรือภารกิจสิ่งนี้ ก็พยายามกลับมาทำให้เรียบร้อยโดยไวนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ มันมีดวงนอกจากแบบเบื่อๆเซ็งๆฮะมันจะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆนะครับซึ่งเราก็จะต้องแบบฝืน ฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่จะต้องฝืน ในการคิดในการทำในการเดินทางบางทีไม่อยากไปก็ต้องไปอะไรเงี้ยฉะนั้นเพื่อนๆครับเตรียมความพร้อมนิดนึงคือ ทำตามหน้าที่ทำตามสิ่งที่ควรทำนะฮะอย่าทำตามอารมณ์นะครับ บางทีอารมณ์มันเป็นตัวขัดกับ ภารกิจที่ต้องทำนึกออกไหมครับฉะนั้น พยายามทำตามหน้าที่ความรับผิดชอบ มากกว่าอารมณ์นะครับประการต่อมาครับ มันมีเรื่องดีๆอย่างหนึ่งคือผู้ใหญ่เมตตานะฮะเผื่อเพื่อนๆจำเป็นต้องพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เรารักเคารพและศรัทธาให้เมตตา ช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็มีเกณฑ์สำเร็จครับ มุมดาวการเดินทางระยะสั้นๆดีถ้าจำเป็นต้องเดินทางไปเพื่อผลประโยชน์นะครับจะประสบผลสำเร็จ สัปดาห์นี้นะครับมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจนะครับมันยังพอที่จะหมุนเงิน หรือจับจ่ายใช้สอยสำเร็จนะครับถ้าใครที่แบบเดือดร้อนไม่สบายใจเรื่องเงินในทุกมิตินะครับจะแก้ปัญหาได้ข้อดีอย่างนะครับในช่วงนี้ที่บอกว่าผู้ใหญ่เมตตา แสดงว่า เราสามารถจะคุยเรื่องสำคัญบางเรื่องหรือไหว้วานขอร้องบางเรื่องนะฮะให้กับ ผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ฮะท่านจะช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับช่วงนี้เราจะคิดอะไรที่แหวกแนวฉะนั้น ใครที่ทำงานครีเอทีฟใครที่ทำงานต้อง ใช้ความคิดนะฮะใช้จินตนาการนะครับจะประสบผลสำเร็จนะครับในช่วงอย่างนี้ไป มันมีจุดเด่นข้อหนึ่งนะฮะที่เห็นนะครับเรียกว่าบางทีไม่ได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็จะมีคนช่วย คือมันมีความเฮงนะฮะแปลว่าเพื่อนๆอาจจะได้ของขวัญของรางวัลของอะไรพิเศษ เร็วสุดก็สัปดาห์นี้ช้าสุดก็ประมาณไม่เกินสิ้นเดือนนะครับแต่อย่างน้อยมีเรื่องหรือได้ของอะไรที่พิเศษแน่ๆที่แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบนึกคำประโยคที่ผมพูดได้เร็ว หรือจะเป็นสิ่งนี้เนาะอะไรนะครับโอเค แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับช่วงนี้ดาว ความรักหรือแฟนนะฮะจะเป็นช่วงที่เจอบ้างไม่เจอบ้าง แต่ก็ยัง happy ดีอยู่นะฮะเพราะดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวกลุ่มดาวแห่งความไหลลื่นเริ่ม ช่วงนี้คุยอยู่ในตำแหน่งแฟน คือคุยเรื่องสำคัญโอเคได้ มีเรื่องใช้แวววานโอเคได้ แต่ช่วงนี้ดาวคู่ครองของแฟนคือดาวอังคารโคจรมรณะนะครับ นอกจากระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย หรือเขาว่ามรณะคือความห่างไกล ต่างคนต่างคือยุ่งนะครับห่างไกลไม่ใช่โอ้โหอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศนะครับ บางช่วงเวลาถ้าเราอยู่กันดีอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นช่วงที่ เขายุ่งๆในภารกิจฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าว่าโอเคช่วงนี้ มันจะมีเรื่องของการยุ่งต่อภารกิจเพื่อนๆก็พยายามเข้าใจ หรือคุยถามไถ่หรืออะไรก็ว่ามาครับไม่เสร็จตามมันก็ได้นะครับ นี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับ อย่างที่บอกว่าโชคคือวาจานะฮะเพื่อนๆจะคุยเรื่องสำคัญหรือต่อรองเรื่องสำคัญ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนจะประสบผลสำเร็จนะครับ ช่วงนี้ปากหาเงินหาทอง หาโชคหาลาภได้ดีมากนะครับช่วงนี้ใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์นะครับโชคดีมีความสุขนะครับ 8-14 นะฮะธันวาคมเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ